สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GU วัว TV นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูคุณอากฤษดานะครับ ว่าวันหนึ่งแกทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ คุณอากฤษดานะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แกกันเลยดีกว่าครับ ไปแล้วครับอันนี้เรามาอยู่ที่บ้านคุณอากฤษดานะครับในยามเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณอากำลังทำอะไรอยู่ครับ สวัสดีครับคุณอา
ครับ
คุณอาจะแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อกฤษดาพิมพ์ทองครับ
ชื่อนายกฤษดาพิมพ์ทองนะครับ
ครับ
คอกนี้อยู่ที่ไหนครับ
บนบูรศรีครับ
ตำบลบุรุศรี
บ้านพึ่งบนบูรศรีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับผมคุณอามีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
สองเจ็ดสามห้า
สองเจ็ดสามห้าเอาละครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมว่าคุณอากฤษดาเนี่ยเลี้ยงวัวทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับนี่นะครับ อันนี้คุณอากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เตรียมใส่หญ้าให้วัวครับ
เตรียมใส่หญ้าให้วัวนะครับเนี่ยครับหญ้าสดๆเลยครับ อันนี้ไปตัดมาจากไหนครับนี่
ครับแถวนี้เลยครับ
อ๋อตัดแถวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คุณอาให้กินเวลาประมาณกี่โมงครับนี่
เก้าโมงกว่า
เก้าโมงกว่านะครับทำไมถึงให้กินตอนสายๆแบบนี้ล่ะครับ
ให้มันติดนิสัยครับ
อ๋อให้ติดนิสัยนะครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปดูว่าคุณอาจะให้กินเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ นี่นะครับ ไปแล้วครับ นี่วัวของนานะครับ เราเคยเห็นกันแล้วนะครับ อี พี แรกนะครับ นี่ โอ้โห เห็นหญ้าไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้วิ่งใส่เลยครับ นี่นะครับ นี่โอ้ยืนรอเป็นเป็นแถวเลยครับท่านผู้ชม รอบที่แล้วเราสัมภาษณ์ภรรยาของคุณอานะครับ เดี๋ยววันนี้เราสัมภาษณ์คุณอานะครับว่าคุณอาครับคุณอาได้อะไรจากการเลี้ยงวัวบ้างครับ
ก็ได้ความสุขครับ
ได้ความสุขนะครับ
ครับ
ได้อะไรอีกไหมครับ
เออผูกพันมันเหมือนลูกครับ
อืม ได้ความผูกพันเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแล้วขี้วัวนี่คุณอาเอาไปไหนครับ
เอาเอาไปขายบ้างแล้วก็ใส่นาบ้าง
ขายกระสอบละกี่บาทครับคุณอา
ไอ้สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนมาซื้อนี่คุณอาขายไหมครับ
ขายครับขาย
อืม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายนี้ให้คุณอาฝากแนวคิดให้กับท่านผู้ชมได้ฟังครับ
เลี้ยงเลี้ยงวัวก็เป็นอาชีพเสริมครับ
เป็นอาชีพเสริมนะครับ
ครับ แล้วก็ได้ความสุขครับ
ได้ความสุขเนาะ
ครับได้เงินด้วย
ได้เงินด้วย
ครับ
คุณอาช่วยฝากเอ่องานของคุณอาหน่อยครับ ตัดไม้ตัดหญ้า
ครับนั่น
รับก่อสร้างด้วยใช่ไหมครับ
เอ่อ ตัดทุกอย่างครับรับงานทุกอย่าง
อืม รับงานทุกอย่างนะครับ
ครับ
ถ้าแค่โทรมาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ นี่นะครับวัวของนานะครับ กินดีมากเลยครับ นี่นะครับดูตัวนั้นมันหิวแล้วครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ